ย่านกค่ะ เผยโมเมนต์สุดประทับใจเมื่อคืนนี้นะคะย่านกกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ก็คือพ่อของน้องโตเกียวเนี่ยได้ไปรับน้องโตเกียวมาอยู่ที่บ้านอุดรด้วย เนื่องจากคิดฮอดลูกนะคะยายนกก็คิดฮอดหลานนะคะ แต่ย่านกนะคะ ได้เผยโมเมนต์ที่ประทับใจ นั่นก็คือโมเมนต์ที่คุณแม่แพรวพราวแสงทองนะคะ ได้โทรมาหาย่านก ได้โทรมาพูดคุยกับน้องโตเกียว ซึ่งทุกคนเนี่ยก็พูดคุยกันอย่างมีความสุขนะคะ อย่างปกตินะคะ ถึงสถานะของแต่ละคนที่เปลี่ยนไปนะคะ บอสแพรวนะคะก็สถานะตะกี้ก็เป็นลูกสะใภ้ตอนนี้ก็เป็นอดีตลูกสะใภ้ก็เปรียบเสมือนลูกสาวคนหนึ่งของย่านกนะคะ พี่น้องเมื่อคืนนี้แม่นกก็เลยเปิดเผยโมเมนต์สุดประทับใจ ที่บอสแพรวเนี่ยโทรมาหาน้องโตเกียว โดยย่านกได้โพสต์ข้อความว่าแม่น้องโตเกียวแพรวพราวคุยกับน้องโตเกียวนะคะ น้องแม่ของน้องโตเกียวนั่นแหละก็คือแม่แพรวโทรมาหาน้องโตเกียวนะคะ เลิกกันแล้วก็เรียกเป็นแม่เหมือนเดิม ขนาดแอปทักษอรเขาก็เรียกแม่สงกรานต์ว่าย่ามาแม่ใจกว้างๆ FC แล้วคนนอก คนดูเรื่องของเขานะภาพที่ดีภาพที่คนรักกันดีกันน่ารักมาก ดีกว่าภาพที่คนทะเลาะกันค่ะแม่นค่ะพี่น้องสาวโบแบนะคะ ก็ขออนุญาตนะคะนำคลิปที่บอสแพรวเนี่ยโทรมาหาย่านกเพื่อคุยกับน้องโตเกียวให้พี่น้องได้ฟังกันนะคะ เพิ่นก็ยังพูดคุยกันได้เป็นแม่เป็นลูกกันปกติ ถึงสถานะจะเปลี่ยนไป แต่ความรู้สึกดีๆ ก็ยังอยู่ค่ะพี่น้องเอามาฟัง
กดให้แม่ดู
นี่ค่ะ
คือเก่าละฮักแฟนเด้อแกพาบ๊ายบาย
นาน
บ๊ายบายแม่กัน
บ๊ายบายแม่ก่อนลูก
บ่ให้กลับบ้านเด้อ
ให้
ฉันไม่ให้ลูกฉันกลับบ้านนะ
อายุอาจารย์อาทิตย์หนึ่งเน่เห็นมาก็ได้
ฉันยืนลูกฉันนะ ฉันยืนหลานฉันนะฉันไม่ให้กลับบ้านนะ
มาส่งขึ้นเด้ออีกอาทิตย์หนึ่ง
โอเค
หนึ่งอาทิตย์นะแพลว
นี่นะคะก็เป็นโมเมนต์ของแม่ย่ากับอันอดีตลูกสะใภ้กับแม่ย่าเนาะพี่น้องเนาะก็คือเพิ่นก็คุยกันแม่นกก็เลยบอกว่าอันคือเก่านั่นล่ะถึงอีมีหยังก็คือฮักแพงคือเก่ายังฮักกันเหมือนเป็นแม่เป็นลูกปกติเนาะหลายคนก็บอกว่าน่ารักมากไม่ว่าจะในรูปแบบไหนก็รักเหมือนกันใช่ค่ะเพราะว่าเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกมันต้องใจกว้างไหมคะต้องใจกว้างๆใจๆหน่อยเป็นเพื่อนกันดีที่สุดเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกก็เป็นเพื่อนกันเนาะต้องคุยกันได้ทุกเรื่องต้องรู้เรื่องคุยกันเรื่องของลูกเนี่ยล่ะเรื่องส่วนตัวก็เรื่องของใครของมันส่วนเรื่องของลูกก็คุยกันไปนะคะมันก็น่ารักดีค่ะคนอื่นเขาก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะคนที่เขากล้าลงดาราอะไรเขาก็เลิกกันแล้วเขาก็เป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีของลูกคุยกันไปมาหาสู่กันรักลูกกันน่ารักดีค่ะ แม่นพี่น้อง ทุกคนก็ต่างไปมาหาสู่กัน เป็นพี่เป็นน้องกัน เป็นพ่อของลูก เป็นแม่ของลูก ปกตินะคะ มันไม่มีอะไรไปมากกว่านี้ มากกว่าเด็กน้อยที่เฮาสิให้น้องเนี่ยมีความสุขที่สุด เพิ่นก็พยายามทำให้น้องโตเกียว น้องนาริตะเนี่ยมีความสุขที่สุด ไม่ให้ขาดทั้งพ่อ ไม่ให้ขาดทั้งแม่ ให้มีทั้งพ่อทั้งแม่นะคะ ซึ่งเมื่อคืนนี้นะคะ ย่านกก็เลยบอกว่าเนี่ย แพรวพราวโทรมาเพื่อพูดคุยกับน้องอันโตเกียวเนาะพี่น้องเนาะ ย่านก แล้วก็ย่าอีกท่านหนึ่งนะคะ เพิ่นก็บอกว่าคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง คือเก่า เคยฮักกันแบบใดก็ฮักคือเก่า ฮักแพงคือเก่านะคะ แล้วเพิ่นก็แกล้งหยอกแม่แพรวว่า อันหลานนี่บ่ให้กลับเด้อ ขอให้อยู่จักอาทิตย์หนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าคิดฮอดน้องโตเกียวนะคะ ก็คือขอให้อยู่สักหนึ่งอาทิตย์อยู่กับพ่อนะคะ แต่ว่าด้วยความที่อันพ่อบิ๊กเนาะ อันเพิ่นก็ต้องมีงานมีการทำ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือคิวงานเยอะมาก แทบจะไม่ได้ว่างเลย แต่ว่าเพิ่นก็ยังหาเวลาว่างเพื่อที่จะได้อยู่กับลูกชายลูกสาวนั่นล่ะ ว่างก็ไปฮับน้องโตเกียว น้องนาริตะมาเที่ยว ถ้าบ่ว่างก็คือให้อยู่กับทางป้าแจ๋ว ให้อยู่กับป้าแอน ให้อยู่กับพี่เลี้ยงไปจั่งซี้นะพี่น้อง ใช้คำว่าแม่โตเกียวดีกว่าใช้คำว่าลูกสะใภ้ คนบ่ได้ติดตามเขาจะเข้าใจผิด มันบ่มีหยังดอกพี่น้อง ก็คือเพิ่นก็ใช้ทุกคำนั่นแหละค่ะว่าแม่น้องโตเกียว อดีตลูกสะใภ้หรืออิหยัง ก็คือเพิ่นก็เว้าได้ เพราะว่าทั้งบอสแพรวแล้วก็แม่นกเนี่ย เพิ่นก็รู้กันดีว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันจบไปตั้งนานแล้ว อันเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันจบไปแต่โดนแล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็เหลือเพียงสถานะพ่อของลูก แม่ของลูก แล้วก็คนฮักแพงกัน แม่ลูกกัน เพิ่นก็ฮักแพรวพราวคือลูก มันจะใช้คำเรียกแบบใด สถานะมันก็อยู่จุดเดิม ก็คือจุดที่ว่าแพรวพราวกับพ่อบิ๊กเป็นพ่อเป็นแม่ของน้องโตเกียวกับน้องนาริตะนั่นแหละค่ะพ่อ ความรักความแพงเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอ อบอุ่นดี น่ารักมาก ชวนอดีตลูกสะใภ้มาฟินแลนด์คาเฟ่ด้วยจ้ะแม่นก ครอบครัวอบอุ่น พร้อมหน้าพร้อมตา อยากเห็นภาพนั้น สถานะพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ยังเป็นเหมือนเดิมค่ะ FC อย่าไปหาแต่เพิ่นหลาย ปานว่าเป็นไส้ติ่งเขาเอาโลด อยากให้เขาเฮ็ดจั่งใดกะสิให้เฮ็ดตามใจเจ้าของพี่น้อง เฮาเป็น FC เนาะ เฮาก็อย่าไปแต่งพี่น้อง FC อย่าไปแต่ง เขาจะมีความสุขแบบไหน มันก็สิทธิ์ของเขา เพิ่นสิคบกันในสถานะใด มันก็เป็นความพึงพอใจ เพราะว่ามันเป็นสิทธิส่วนตัว มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของแม่แพรวแล้วก็พ่อบิ๊กเนาะ เพิ่นสบายใจในจุดที่ว่าเพิ่นเป็นเพื่อนกัน เพิ่นก็เป็นเพื่อนกัน แต่สิ่งที่เพิ่นทำบ่ขาดตกบกพร่องก็คือทำสถานะพ่อแม่ ทำหน้าที่พ่อแม่ได้อย่างเต็มที่เนาะ แม่นกเพิ่นก็บอกแล้วว่าอัน ไม่ได้ซีเรียสเลย ก็ยังฮักแพงแพรวพราวคือเก่า แล้วเพิ่นก็ยังโพสต์บอกว่าแพรวพราวแม่ของน้องโตเกียวเนี่ยโทรมาหาลูก ก็ด้วยความที่ว่าปกติลูกก็สิอยู่นำทุกมื้อเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ลูกมาอยู่กับคุณพ่อก็สิคิดฮอดลูก ก็มาอยู่กับลูกนั่นแหละค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็บอกว่ารักแม่นก คุยกับแพรวพราวน่ารักดี ดีใจด้วยนะคะ ภาพนี้แหละเป็นภาพที่ FC อยากเห็น น่ารักมากๆนะคะ น่ารัก เวลาจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้น แม่นเวลาจะช่วยเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกอย่างที่ว่าเกิดขึ้นน่ะ มันบ่แม่นดีนะคะพี่น้อง มันก็บ่แม่นว่าบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ ทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันดีเสมอ อยู่ที่ว่าเฮาเนี่ยจะมองในมุมไหน มองในรูปแบบไหน ถ้าเฮามองดีมันก็ดี เฮามองบวกมันก็บวก แต่ถ้าเฮาคิดลบ คิดอคติ มันก็สิมองไปในแง่ลบ แง่อคติ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเกิดจากความจริงใจของสองครอบครัวที่เพิ่นมีให้กัน ครอบครัวบอสบิ๊ก ครอบครัวบอสแพรวนะคะ ที่เพิ่นมีความจริงใจต่อกัน ถึงวันนี้เพิ่นจะลดสถานะลง เหลือไว้แค่คำว่าเพื่อนที่ดีต่อกัน แต่สิ่งดีๆในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มันก็ยังคงอยู่ ความรักที่เคยมีให้กันในอดีต มันก็ยังมีอยู่ บ่มีไผลืมความฮักที่เคยมีให้กันในอดีตได้ แต่เพียงแต่สถานะตอนนี้มันเปลี่ยนไป ซึ่งแม่นกเพิ่นก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งเนาะ แพรวพราวเพิ่นก็เป็นอดีตลูกใภ้ เพิ่นก็ยังคุยกันได้ปกติ ฮักแพงกันเหมือนเดิม ก็เปรียบเสมือนลูกคนหนึ่งเหมือนกัน FC ก็บอกว่าโมเมนต์เนี้ยเป็นโมเมนต์ที่ดีที่อบอุ่น เป็นโมเมนต์ที่ว่าเฮาฮักกันอะ ฮักกันดีกว่าเฮาสิมานั่งเกลียดกันหรือซังกัน บ่พอใจกันนะคะ บ่ว่าสิอยู่ในสถานะไหนก็รักกันเหมือนเดิม นี่คือความจริงใจ ในวันข้างหน้าเฮาบ่รู้ว่าเฮาสิเป็นจั่งใด แต่เฮาเห็นภาพนี้ก็ดีใจกับครอบครัวแม่แพรว ครอบครัวพ่อบิ๊กเนาะ ที่ในวันหนึ่งก็หันหน้ามาคุยกันได้ และหลายคนก็บอกว่ามักภาพแบบนี้ มักโมเมนต์แบบนี้นะคะ ต่อไปหากครอบครัวนี้จะไม่ได้กลับมาหากัน ก็ขอให้มีสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน การเป็น FC ก็อย่าแบ่งแยกพี่น้อง อย่าแบ่งแยก ให้ร่วมกันฮักกันไว้ดีกว่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวบอแบก็ขออนุญาตนำโมเมนต์น่ารักระหว่างอดีตแม่ย่ากับอดีตลูกสะใภ้มาเว้าสู่พี่น้องฟังส่ำนี้ละค่ะ มื้อใดมีข่าวสารอัปเดตก็สิมาเว้าสู่กันอีกเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ